สวัสดีครับ พบกับBARBOSSAนะครับ วันนี้เราจะมาทำซอสสับปะรดกันนะครับ สับปะรดหวานๆแบบนี้นะครับ เรานำมาหั่นแล้วก็ปอกเปลือก แล้วเดี๋ยวเราจะทำซอสสับปะรดกันครับ เรานำสับปะรดมาปั่นให้ละเอียดนะครับ เติมน้ำสะอาดลงไป เรานำสับปะรดที่เราปั่นเมื่อกี้นะครับ มาตั้งไฟ เราจะใช้ไม้พายกวนเขานะครับ กวนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะหนืด เราจะเติมน้ำตาลลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความหวานให้เขา มีรสชาติ แล้วก็กวนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เราจะตัดเขาด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้รสชาติไม่หวานโดดจนเกินไป ให้มีรสชาติกลมกล่อมครับ แล้วเราก็เคี่ยวเขาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะข้น ซี่โครงหมูทอดกับซอสสับปะรดนะครับ น่ารับประทานนะครับ นี่คือซอสสับปะรดของเรานะครับ เราจะตักน้ำซอสสับปะรดมาราดบนซี่โครงหมูนะครับ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆหวานๆกลมๆนะครับ ตัดเลี่ยนในการทานเนื้อสัตว์นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามในช่องBARBOSSAอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ